อย่าลืม Subscribe และปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมเอื้อมไปกดให้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย
เฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อมึงเหรอ
ไหนน้องไก่ของฉันอยู่ตรงไหนนะเอามาให้กินโอ้โหทั้งสองคนงั้นเหรอแอบเนียนๆตามหลังไปเพื่อที่จะตุ๋ยหลังไงล่ะไหนตรงนี้มีใครอุสีดำกินมุดท่อหนีเลยไง ไม่มีใครกูขึ้นแล้วนะ โอ้ my god สองตัวเลยกูแตก ถ้าหาก Among Us มีแต่ตัวจิ๋วๆเดินเล่นล่ะ
<laughs> วันนี้จะกินใครดีนะ เอ้ย มีคนหลงอ้าวสีขาวหลงเด็กแม่งเลยเนี่ย ไปดีกว่า อิ่มแล้วเว้ย เอาละวันนี้เราจะมาสังหารใครต่อดี ใครหลงเดินตามมานี่เป็นกระดูกเงียมเงียมนี่เลยน้ำเงินนี่เลย ลงท่อเนี่ยไม่ลงดีกว่า หาพื้นที่คนต่อไป ลงท่อตรงนี้แล้วกันมีใครตรงนี้ไหมครับ ไม่มีอะไรขึ้นมาตรงนี้แล้วไปไหนต่อดี ไปข้างล่างห้องแอดมินนี่ไม่มีใครอยู่สีม่วงงั้นเหรอ เอาล่ะเตรียมตัวหัวร้อนกับการรูดบัตรดูสิว่าเราจะรูดเสร็จเร็วหรือไม่สองรอบแล้วนะ เราเอารอบที่สามผ่านเฉยไปต่อครับ ไปต่อครับทางหน้านี้มีอะไรไหม เอาตรงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวนะทานอยู่ไหนเนี่ยทานอยู่ห้องนี้ห้องโอ้โหจ่าจ่าคาตาไอ้แดง ห้อง CCTV นี่เห็นทุกอย่างเลยโอ้โหเห็นจ่าจ่าเลยไอ้เขียวอ่อนมึงเลยไม่ต้องมามองกล้องมึงเลยกูเห็นกูไป report แป๊บกูเห็นเลยเว้ยว่ามึงทำไอ้เขียวอ่อนกูจะไป report กูจะแจ้งให้มึงทุกคนรู้ทุกคนทราบทุกคนเห็น report ซะเลย ทุกคนครับทุกคนไอซิโก้ครับไอซิโก้ทำครับไอเขียวอ่อนนี่เลยคนเดียวผมเห็นอยู่ห้อง CCTV นะชัดเจนนะทุกคนผมเห็นอยู่ห้อง CCTV นะครับไปซะไอเขียวอ่อนมึงบินออกไปจากห้องนี้เลยนะ ฮ่าเป็นไง โอ้โหแล้วมาห้องแอดมินมาอยู่ห้องแอดมินอะไรกันเยอะแยะเนี่ยมารูดบัตรกันใช่ไหมรูดบัตรเครดิตรูดบัตรเครดิตรูดบัตรเครดิตรูดไม่ติดสักที ไม่ เฮ้ยไม่ติดสักทีวะเฮ้ย กูชักจะหงุดหงิดแล้วนะรูดรูด รูส เอะเอะเอะรูดไม่ติด โอ้ยไอ้เชียเน่อะเอ้า ไอ้สีน้ำเงินเดินตามสีน้ำเงินเหยื่อรายแรกของเราจะไปห้อง security เราปิดประตูอัดหน้าซะเลยจากนั้นรอเวลาขีด เฮ้ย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 สีดำสีดำไอ้ดำมันมุดท่อมันโผล่ท่อตรงนี้กด emergency ไม่ได้ต้องไปแก้ห้องเฮ้ยเดี๋ยวไปกดเรียงกดเรียงกดเรียงกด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 ไปแก้เสาสัญญาณสายสัญญาณไอ้ดำครับไอ้ดำไอ้ กดกดกดไอ้ดำครับไอ้ดำครับผมเห็นครับไอ้ดำครับมันโผล่ 100% เลยมันโผล่ท่อครับ ทุกคนเชื่อผมมันโผล่ตรงท่อมันไปตรงนั้นแล้วไปตรงนี้มันมาโผล่ตรงหน้าผมด้วยผมเห็นทุกอย่างเลย ดู ผมเห็นมันห้อง navigation ครับทุกคนครับเอาไอ้หมอไอ้สีเหลืองไม่เชื่อมันคือมันกูสตีนสีดำครับสีดำอย่างนั้นเหรอ เชื่อผมเถอะผมขอร้องล่ะไม่งั้นตาหน้ามันฆ่าผมแน่ ลาก่อนนะสีดำแกต้องตานออกไปจากยานนะจ๊ะนี่อาจจะ what the fuck เอาแล้วนั่นใคร เอา อย่างวะ ห้องไฟฟ้า สีเหลืองชอบจังเลยอะไรที่เป็นไฟฟ้าขังไว้ในนี้แล้วแตกมันแตกให้หมด ไปมุดท่อกันดีกว่าที่ขาว นี่นะมุดท่อให้ดูเลยไงล่ะเดินตามสีม่วงไงสีม่วงมานี่เร็วนายเห็นทุกอย่างใช่ไหมเมื่อกี้นี้มุดท่อไปดักข้างหน้าซะเลยนี่เลยแตกไง easy peasy เฮ้ยเก็บขยะเอาใบไม้ออก task complete เฮ้ยสีไหนเมื่อกี้วิ่งไปผ่านๆว่า อะไรเอ้าเฮ้ย what the ฮะด้วยความว่าของผมนั้นผมจะมาบูชายันสีแต่ละสีเต้นรอบกองไฟ หมุนหมุนไปเรื่อยๆหมุนจนกว่าจะมีคนจะตายทั้งหมดเฮ้ยรอบกองไฟแดกให้หมดใครเป็นผู้ร้ายไม่รู้แต่ที่รู้กูสนุกครับ ตามมาเลยสีน้ำเงินเราไปหาเหยื่อกันดีกว่าอะไรที่อร่อยอร่อยสำหรับพวกเรานั้นก็คือสีชมพูไงคือเนื้อมนุษย์หวาน ไปอยู่ตรงนั้นไปแดกเอาแดกแต่แล้วสีน้ำเงินแย่งกูแดกเฉยเลยนี่ไปดูเอ้ยสีฟ้าสีฟ้าอ่อนสีฟ้ามาทำไมครับมาทำไมครับไปเลยครับใครเข้ามาในนี้เห็นศพแล้วก็จะกด report แล้วจะสังหารหมูลทั้งหมด <gasps> สีม่วงมาแดกไปเลยไปแดกเอาเรียบร้อยแล้วโอ้โหสีม่วงสีน้ำเงินโอ้โห easy ชนะ ต้องสร้างความไว้ใจสีชมพูตามผมมาผมจะไปซ่อมไฟผมจะไปซ่อมอุปกรณ์แผงของวงจรที่มันพังนี่ทำเป็นซ่อมทำเป็นเนียนซ่อมสแกนแป๊บ นี่สแกนนี่ใครมาเนี่ยเฮ้ย นี่อ้อกดผิด กดผิด เฮ้ยนี่เลย ปิดประตูทวงเวลาไว้ทวงเวลาไว้ยังคิวไม่ได้ตั้ง16 วิ เฮ้ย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  เฮ้ย เร็วๆเอาหายแล้วเฮ้ยเฮ้ย6 วิ 5 4อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ทัน แดกซะเลยไงล่ะโอ้โหชนะอย่างฉิวเฉียดไปเร็วสีเหลืองไปหาท้าทำกันดีกว่านี่ท้าของผมอยู่ห้องห้องชิลมาดูห้องพลังงานห้องเกาะนี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บแก้เสร็จเรียบร้อยเฮ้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 ยอะเฮืออะเฮืออะเฮือ สีขาวต้องเป็น impostor แน่ๆกูมั่นใจอะไรนะจะเป็น impostor เงินเขาต้องเป็น impostor แน่ๆเลยเอามันตายไป
มึงเป็น impostor ไรขาวนี่กูจัดการ อะไรกันวะเนี่ยรู้สึกอยากแจมด้วยคนขอแจมด้วยคนละกันนะเฮ้ย
มึงเป็น impostor ใช่ไหมมึงเอามันนี่ไปเอานี่ไปมึง impostor ตอแหลไม่เนียน
สีขาวไม่ใช่ impostor impostor นั้นยังคงเหลือ1คน
นี่เลยสีดำมากูสแกนเอาเฮ้ยไอ้ อาเฮืออาเฮือ
เฮ้ยรู้สึกหนาวจังเลยอยากโดดลาวาเล่นจังเลยอ่ะดูซิว่าจะมีเอ้าสีฟ้านายมาทำอะไร
มึงจะฆ่าพ่อกูเหรอไอ้สัตว์นี่
อ่ะเฮือ โอ้ยรู้สึกหนาวจังเลยโดดลาวาเล่นดีกว่า
อย่างวะ เห็นสีแดงโดดมั่งเหลืองก็โดดตามตุ๋ยน้ำตาลไปทุกคน
เฮ้ยสีฟ้าตามที่คนหอม
ดำไปทุกคนสิ
รู้สึกกระชุ่มกระชวยเหลือเกินอยากโดดลาวาจังเลยอ่ะเฮ้ย
งั้นซ่อมเข้าไปทุกคน
Task แรกของเราอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ห้องนี้ห้อง communication เดี๋ยวดาวน์โหลดไฟล์แป๊บไม่น่าจะแป๊บละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครเอาคลิปหลุดอยู่นะอะ ไม่ ไมคลิปแล้วเหรอเอาเฮ้ย โอ้โหมึงโผล่มาจากท่อโอ้โหยิงทิ้งด้วยโอ้โหเถื่อนที่หาย เอาเฮ้ย เอาชมพูมาเห็นเดี๋ยวเอากด report เฉยเอาน้ำเงินเป็นเฉยเอางงเลยทีนี้ ฮะเป็น impostor ทั้งทีแล้วต้องเขียนตัวอักษรที่แบบว่าล่อตาล่อใจแดกแม่งเลย <laughs> ไหนมีไหมอุ้ยส้มมาวะส้มมาวะส้มมาไหมวะ ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรไปก่อนอย่าเพิ่งมาสีม่วงมาใหม่เนี่ยไป ม่วงมาวะม่วงมาวะ นี่เลยใครฆ่าม่วงใครฆ่าม่วงดำอะดำใครฆ่าดำใครฆ่าดำไปพบศพครับ โอ้โหแล้วเดเอาโหวตกูหมดเลย <laughs> แตกดิครับ สีชมพูยืนแปลกๆทำไมยืนบื้ออย่างนั้น โหลดใช่ไหมนายโหลดอยู่ใช่ไหม นายกำลังประมวลผลว่าจะฆ่าใครใช่ไหมกูไปกดโหวตก่อนเลยนี่เลยกดโหวตซะเลยผมจะบอกกับทุกคนว่าสีชมพูเป็นครับสีชมพูครับนี่เลยเชื่อผมเชื่อผม โปรดจงเชื่อผม พิงค์ครับสีชมพูครับสีชมพูเป็นครับผมรู้เลยผมสัมผัสได้เซนส์ผมมันแรงมากสีชมพูครับอ่ะทุกคนเชื่อผมใช่ไหมสีชมพูนะสีเหลืองเอาบอกโอเคโอเคสีชมพูไปสีชมพูสีส้มบอกทำไมมีแต่คนสงสัยบอกผมก็เลยตอบไปว่าเชื่อผมสิสีชมพูเป็นมันยืนบื้ออยู่นะมันยืน fake hard นี่เลยไงล่ะ <laughs> สีชมพูลาก่อน impostor ฮ่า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 จะ ไว้เขินเลย ยืยมืดจังเลยซ่อมไฟแป๊บ ซ่อมไฟกดจึกจึกโอเคเสร็จและจะ
What you say? That you only meant well, 'cause you did.
กูตายก็ได้ โอ้โห หนึ่งคนตรงนี้และอีก10คนตรงนี้ <laughs> โคตรเยอะโอเคกูตายก็ได้ตามนั้นทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นโอเคกูไปก็ได้แต่ผมจะพิมพ์ทิ้งท้ายว่าไอ้แดงเป็นครับ โอ้ไม่มีใครเชื่อกูเลยทีนี้โอเคกูบายถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ปุ่มไลค์อยู่ข้างๆอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับผมเอาล่ะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับผม